รูปแบบการจำแนกประเภทรายรับรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่วหนึ่งศูนย์เก้าห้าลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยในส่วนของ งบดำเนินงานนะครับในส่วนของงบดำเนินงาน ในประเภท ค่าวัสดุนะครับซึ่งงบดำเนินงานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุนะครับ ซึ่งงบดำเนินงานนั้นก็หมายถึงรายจ่ายที่กำหนดให้จ่ายเพื่อการบริหารงานประจำนะครับก็ได้แก่รายจ่ายที่จ่ายในลักษณะค่าตอบแทนใช้สอยและค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภครวมถึงรายจ่ายที่กำหนดให้จ่ายในลักษณะรายจ่ายดังกล่าวนะครับ ซึ่งค่าวัสดุที่เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ค่าวัสดุเนี่ย ก็หมายถึงรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งของนะครับเป็นสิ่งของที่มีลักษณะโดยสภาพเนี่ยไม่คงทนถาวรหรือตามปกติก็จะมีอายุการใช้งานไม่ยืนนาน สิ้นเปลืองหมดไปหรือว่าเปลี่ยนสภาพไปในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็ให้หมายความรวมถึงรายจ่ายดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ หนึ่งก็คือรายจ่ายเพื่อประกอบขึ้นใหม่ดัดแปลงต่อเติมหรือปรับปรุงวัสดุ สอง รายจ่ายเพื่อจัดหาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีราคาต่อหน่วยหรือต่อชุดไม่เกิน สองหมื่น บาท สาม รายจ่ายเพื่อการจัดหาสิ่งของที่ใช้ในการซ่อมแซมบำรุงรักษาทรัพย์สินให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ สี่ รวมถึงรายจ่ายที่ต้องชำระพร้อมกับค่าวัสดุเช่นค่าขนส่งค่าภาษีค่าประกันภัยค่าติดตั้งเป็นต้น สิ่งของที่จัดเป็นวัสดุเนี่ยเขาให้แบ่งพิจารณาออกเป็นสามประเภทดังนี้ กอไก่ก็คือประเภทวัสดุคงทนนะครับก็ได้แก่สิ่งของที่โดยสภาพเนี่ยมีลักษณะคงทนแต่ตามปกติจะมีอายุการใช้งานไม่ยืนนาน หรือเมื่อนำไปใช้งานแล้วเกิดความชำรุดเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมให้ใช้งานได้ดังเดิมหรือซ่อมแซมแล้วก็ไม่คุ้มค่า นะครับขอไข่ประเภทวัสดุสิ้นเปลืองเนี่ย ก็ได้แก่สิ่งของที่โดยสภาพมีลักษณะเมื่อใช้แล้วก็ย่อมสิ้นเปลืองหมดไป แปรสภาพหรือเปลี่ยนสภาพไปในระยะเวลาอันสั้นหรือไม่คงสภาพเดิม คอควายประเภทวัสดุอุปกรณ์ประกอบและอะไหล่ ก็ได้แก่สิ่งของที่ใช้ในเป็นอุปกรณ์ประกอบหรืออะไหล่สำหรับการซ่อมแซมบำรุงรักษาทรัพย์สินให้กลับคืนสภาพดังเดิมที่มีลักษณะเป็นการซ่อมบำรุงปกติหรือ ค่าซ่อมกลางรวมถึงรายจ่าย ตามที่เขาจำแนกเป็นประเภทของค่าวัสดุด้วยนะครับค่าวัสดุเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ค่าวัสดุ ประเภทวัสดุสำนักงานวัสดุไฟฟ้าและวิทยุวัสดุงานบ้านงานครัววัสดุก่อสร้างวัสดุยานพาหนะและขนส่ง วัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่นวัสดุวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์วัสดุการเกษตรวัสดุโฆษณาและเผยแพร่วัสดุเครื่องแต่งกายวัสดุกีฬาวัสดุคอมพิวเตอร์วัสดุการศึกษาวัสดุเครื่องดับเพลิงวัสดุสนามนะครับวัสดุสำรวจวัสดุดนตรีวัสดุจราจรวัสดุอื่นๆเป็นต้นนะครับในคลิปนี้เรามาดู งบดำเนินงานประเภทค่าวัสดุ ในส่วนของงบ วัสดุสำนักงานกันก่อนนะครับค่าวัสดุประเภทวัสดุสำนักงานวัสดุสำนักงานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยวัสดุคงทนวัสดุสิ้นเปลือง นะครับรวมถึงก็จะมีวัสดุ อุปกรณ์ประกอบและอะไหล่ด้วยนะครับ ในวัสดุสำนักงานประเภทแรกกันก่อนก็คือประเภทวัสดุคงทนนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นวัสดุคงทนก็ได้แก่หนังสือเครื่องคิดเลขขนาดเล็กเครื่องเจาะกระดาษขนาดเล็กที่เย็บกระดาษขนาดเล็กไม้บรรทัดเหล็กกรรไกรเก้าอี้พลาสติกตรายางที่ถูพื้นตะแกรงวางเอกสารเครื่องตัดโฟมเครื่องตัดกระดาษเครื่องเย็บกระดาษกุญแจภาพเขียนแผนที่พระบรมฉายาลักษณ์แผงปิดประกาศแผ่นป้ายชื่อสำนักงานหรือหน่วยงานหรือแผ่นป้ายต่างๆที่ใช้ในสำนักงานมู่ลี่ม่านปรับแสงต่อผืนนะครับพรมต่อผืนนาฬิกาตั้งหรือแขวนพระพุทธรูปพระบรมรูปจำลองกระเป๋าตาชั่งขนาดเล็กผ้าใบติดตั้งในสำนักงานผ้าใบเต็นท์ขนาดใหญ่ ตู้ยาสามัญประจำบ้านแผงกั้นห้องแบบรื้อถอนได้เป็นต้นนี่คือวัสดุ ในเป็นประเภทคงทนนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะครับวัสดุสำนักงานประเภทวัสดุสิ้นเปลืองก็ได้แก่กระดาษหมึกดินสอปากกายางลบน้ำยาลบคำผิดเทปกาว ลวดเย็บกระดาษกาวสมุดซองเอกสารตลับผงหมึกน้ำหมึกปริ้นเทป พี วี ซี เทปใส น้ำยาลบกระดาษไขไม้บรรทัด คลิปตัวเย็บกระดาษเข็มหมุดกระดาษคาร์บอนกระดาษไขแฟ้มสมุดบัญชีสมุดประวัติข้าราชการแบบพิมพ์ผ้าสำลีธงชาติสิ่งพิมพ์ที่ได้จากการซื้อของใช้ในการบรรจุหีบห่อ น้ำมันไขขี้ผึ้ง น้ำดื่มสำหรับบริการประชาชนในสำนักงานพวงมาลัยพวงมาลาพานพุ่มกรวยดอกไม้ เป็นต้นนะครับนี่เป็น ในส่วนของงบดำเนินงานค่าวัสดุประเภทวัสดุสำนักงานเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ